ค่ะก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างมากนะคะที่ได้รับรางวัลนี้ต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เพื่อนๆพี่ๆและน้องๆรวมถึงคณะกรรมการสรรหาทุกท่านที่ให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ค่ะ ค่ะสิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดนะคะก็คือการได้มาเป็นอายุรแพทย์แล้วก็แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคมะเร็งรวมถึงอาจารย์แพทย์อย่างที่ฝันไว้ตั้งแต่เด็กๆนะคะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะที่เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจมากเนื่องจากว่า ตอนที่จะต้องตัดสินใจเรียนต่อเฉพาะทางนะคะตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดนะคะซึ่ง ตัวดิฉันเองก็ได้มีโอกาสได้ดูแลคุณแม่มาตลอดระยะเวลา6ปีเต็มทำให้ ทราบถึงความเป็นไปทุกอย่างนะคะจึงทำให้เกิดแรงบันดาลใจมากว่า อยากที่จะ มาทำทางด้านอายุรแพทย์แล้วก็ทางด้านโรคมะเร็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคมะเร็งปอดจนกระทั่งทำให้ได้รับทุนนะคะไปศึกษาต่อทางด้านโรคมะเร็ง เฉพาะลงไปนะคะที่เมโยคลินิกและที่ Roswell Park Cancer Institute ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาและพอกลับมาก็ได้มีโอกาสทำงานทางด้านนี้อย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเรียนการสอนนะคะ รวมถึงการพัฒนาในการดูแลรักษาคนไข้ทางด้านโรคมะเร็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านโรคมะเร็งปอดรวมถึงการพัฒนาการวิจัยทางด้านโรคมะเร็งด้วยซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยตั้งแต่กลับมาจนถึงวันนี้6ปีเต็มต้องบอกว่ารู้สึกภาคภูมิใจมากที่ คิดถูกนะคะที่มาศึกษาแพทย์แล้วก็มาเรียนต่อทางด้านอายุรศาสตร์รวมถึง ทางด้านมะเร็งวิทยานะคะเราก็จะรู้สึกภูมิใจมากที่ เวลาที่เราส่งเสริมนะคะให้น้องๆ Resident นะคะหรือว่า Fellow นะคะได้มีโอกาสได้ทำวิจัยอย่างจริงจังและทำให้เขารักในการทำวิจัยเรารู้สึกภูมิใจด้วยที่เวลาเห็นเขาไป present งานที่เมืองนอกนะคะหรือว่าได้รับรางวัลต่างๆนะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ ครูแพทย์คนหนึ่งนะคะภาคภูมิใจในลูกศิษย์แล้วก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้และได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ค่ะ อยากจะฝากถึงอายุรแพทย์ทุกท่านนะคะว่าอายุรแพทย์อย่างพวกเราจะต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 6 ที่มีนะคะในการช่วยในการตรวจรักษาและวินิจฉัยผู้ป่วยให้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายและใจนะคะเราจะต้องมีความช่างสังเกตนะคะมี eagle eyes นะคะจะต้องรับฟังผู้ป่วย รับฟังญาติผู้ป่วย รวมถึงรับฟังเพื่อนร่วมงานนะคะเราจะต้องมีวาทศิลป์นะคะหมายความว่าจะต้องมี communication skill ที่ดี ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเกิดจากการเข้าใจผิดนะคะถ้าเราสามารถที่จะสื่อสารนะคะกับผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยได้ดีปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นรวมถึงผู้ร่วมงานด้วยดังนั้นเนี่ย communication skill สำคัญมากนะคะกายนะคะอายุรแพทย์อย่างพวกเราทุกคนเหนื่อยแน่นอนนะคะดังนั้นเนี่ยแต่สิ่งเหนือสิ่งอื่นใดเราจะต้องแบ่งเวลานะคะให้กับตัวเองและครอบครัวคนที่เรารักและคนที่รักเราเราจะต้องมี work life balance นะคะแล้วก็จิตใจนะคะความเมตตาเมตตาธรรมสำคัญมากนะคะที่จะ ช่วยตั้งใจจริงที่จะช่วยเหลือนะคะผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยให้เขามีอาการที่ดีขึ้นผู้ป่วยสัมผัสได้นะคะแล้วก็รับรู้ได้ถึงความตั้งใจจริงของเรานะคะและเมื่อนั้น เราก็จะประสบความสำเร็จในการที่จะรักษาเขาแล้วก็ได้ความร่วมมือต่างๆจากผู้ป่วยและญาติผู้ป่วยเป็นอย่างดีสิ่งเหล่านี้มีความสำคัญมากนะคะดังนั้นอยากจะฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเอาไว้นะคะเรื่องประสาทสัมผัสทั้ง6แล้วก็เรื่องของโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ communication skill และ work life balance นะคะค่ะก็ขอบคุณมากค่ะ